คุณทำได้ยังไงจริงหรือเปล่าโมพวกที่นั่งอยู่แบบนี้เมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่จะได้เกิด เมื่อไหร่คุณจะได้โอกาสดีๆมันไม่มีใครมานั่งพูดให้คุณฟังตลอดเวหรอกนะแต่ครูอยากให้ชีวิตของครูดูมีคุณค่ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอยากให้สิ่งที่ครูมีถ่ายทอดออกไปแล้วมีคนไปทำให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะอย่ามัวนั่งตัดสินว่ามันไม่ดีจริงหรอกโอ๊ยโมโอ๊ยตีหัวเข้าบ้านโอ๊ยหวังผลนู่นนี่นั่นทุกคนคิดทำไมอะไรลบๆคิดทำไมไม่คิดบวกๆฮะสมองเราอะค่ะเรามีสิทธิ์คิดลบกับบวกแล้วแต่เลยทำไมไม่ฝึกสมองคิดบวกเฮ้ยไม่แน่นะเว้ยเรียนห้าบทเรียนนี้เอาปะเรียนเสร็จกูจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเหมือนครูพิพร สร้างบ้านเงินสดห้าสิบล้านทุกคนมีบ้านมีคอนโดห้าที่มีที่ดินอีกไม่รู้ประมาณหก เจ็ด แปดแปลงมีรถสี่คันทุกคนทุกอย่างเงินสดหมดเลยตอนนี้ไม่มีหนี้ ทุกคนใครก็หวังชีวิตแบบนี้ทั้งนั้นแหละนอกจากคนเบ๊ะปากเบ๊ะปากแล้วทำให้ได้ รู้สึกแบบไม่จริงหรอกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเขาไม่มานั่งตอแหลคุณให้ เปลืองน้ำลาย นะคะชีวิตเขาดีขึ้นจริงๆเขาอาจจะดีขึ้นมากกว่าที่เขาโปรโมทเมื่อกี้นี้ก็ได้นะแต่เขาไม่พูดเยอะ แต่ อยากให้ทุกคนเอาตัวเองเข้ามาลองมันจริงหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่า คุณมานั่งคิด เฮ้ยแป้งมันดีจริงเหรอชาติหน้าคุณก็ไม่มีวันรู้ว่าแป้งมันดีจริงหรือเปล่าแต่ถ้าคุณนั่งเฮ้ยแป้งมันดีจริงเหรอแล้วคุณซื้อมาใช้นั่นแหละคุณรู้ชาตินี้เลย คุณรู้ตั้งแต่ตลับแรกเลยโอเคไหมเหมือนกันค่ะเหมือนกับที่ครูจะมาสอน คุณฟรีห้าวันห้าบทเรียนซื้อจะบอกว่าฟรีเลยก็ไม่ได้หรอกซื้อสินค้าชิ้นเดียวทุกคนคะก็เสมือนซะว่าครูไม่ได้ให้คุณซื้อคอร์สนะเพราะคุณซื้อสินค้าคุณได้สินค้าไปใช้พอมันตอบโจทย์คุณเอาไปสร้างรายได้